ถ้าคุณเป็นคนรักเพลงลูกทุ่ง ถ้าคุณเป็นคนมีความสนุกสนานอยู่ในหัวใจ และถ้าเพลงลูกทุ่งกับความสนุกมารวมตัวกันจะเกิดอะไรขึ้น เตรียมพบกับสมการความสนุกรูปแบบใหม่ในรายการรวมมิตรกะทิสด วาไรตี้ลูกทุ่งดีๆ ที่จะทำให้คุณไม่พลาดข่าวสารในวงการลูกทุ่งแบบนี้ คลิปสุดแนวในโลกโซเชียล และศิลปินลูกทุ่งที่กำลังอยู่ในกระแสตอนนี้ กับ 2 พิธีกรมากความสามารถ เจนนี่เวทีไทย และป้องเวทีไทย สดๆ ทุกวันหลังเคารพธงชาติทางสถานีเวทีไทย นำความเป็นไทยสู่สากล 24 ชั่วโมง